สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับ ในยุคที่เผด็จการทหารเข้ามาปกครองบ้านเมืองนั้นดูเหมือนว่าบทบาทของนักการเมืองทั้งหลายก็ดูจะไม่ค่อยมีความสำคัญ หรือว่าจะเรียกว่าไม่มีความหมายต่อประชาชนสักเท่าไหร่นะฮะถ้าจะพูดกันอย่างไม่เกรงอกเกรงใจก็บอกว่าดูเหมือนว่านักการเมืองในยุคที่ทหารครองอำนาจนั้นดูจะไม่ค่อยจะมีประโยชน์สำหรับประชาชนมากนักเหมือนกันนะฮะเพราะในยามที่ประชาชนต้องเผชิญกับปัญหาหรือว่าวิกฤตต่างๆทั้งในเรื่องของการประกอบอาชีพเรื่องของการทำมาหากินหรือการไม่ได้รับความเป็นธรรมในด้านต่างๆเนี่ยนักการเมืองในยุคนี้ไม่อาจที่จะเป็นที่พึ่งที่หวังของประชาชนได้สักเท่าไหร่ทั้งนี้อาจจะเป็นเพราะว่ากฎกติกาที่รัฐบาลเผด็จการทหารคสช.ออกมาก็ได้นะที่มีการห้ามการเคลื่อนไหวของนักการเมืองหรืออาจจะมีบ้างนะครับอาจจะมีการเคลื่อนไหวของนักการเมืองบ้างหรือจะเรียกว่าอดีตนักการเมืองก็ได้นะครับ ก็จะเป็นอดีตนักการเมืองที่พยายามที่จะเอาอกเอาใจ กับทหารซะมากกว่านะฮะที่จะแทนที่จะออกมาเพื่อที่จะปกป้องเรียกร้องหรือว่าแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอีกทั้งอาจจะเป็นเพราะว่ายุคนี้เป็นยุคที่นักการเมืองถูกตราหน้าถูกย้ำอยู่ตลอดเวลาก็ว่าได้โดยรัฐบาลทหารคสช.ที่มองนักการเมืองว่าเป็นผู้ที่สร้างปัญหาสร้างวิกฤตให้กับการเมืองไทยมาตลอดเวลานั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยแล้วก็ฟังทัศนะหรือว่าในประเด็นต่างๆเหล่านี้นะครับกับอดีตนักการเมืองซึ่งเป็นอดีตสสพิษณุโลก5สมัยติดต่อกันนะครับเป็นอดีตประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองสภาผู้แทนราษฎรและจะเรียกได้ว่าเป็นอดีตสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ด้วยก็ได้นะครับจะพูดคุยกับคุณนครมาฉิมครับสวัสดีครับพี่นครครับ
สวัสดีครับคุณจอม สวัสดีครับพี่
ขอบพระคุณมากนะครับพี่ที่ให้เกียรติพูดคุยในรายการนะครับ ตอนนี้ก็ จะเรียกว่า มีบทบาทของนักการเมืองตอนนี้ก็จะเรียกว่าดูจะอยู่ในภาวะที่ อึดอัดใจไหมครับในยุคนี้
ก็ถามว่าอึดอัดใจไหมอึดอัดใจครับเพราะว่าบ้านเมือง
ครับ
อยู่ในภาวะที่เป็นประชาธิปไตยเหมือนสังคมโลก
อืม
และเป็นสิ่งที่น่าเสียดายที่ประเทศของเราเสียโอกาส
ครับ
ที่ ในทุกๆด้านทางด้านเศรษฐกิจสังคมแล้วก็การเมือง
อืม อืมครับ
เพราะด้านเศรษฐกิจ เป็นปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
ครับ
นะครับ ซึ่งหนักหนาสาหัส มากที่สุดในยุคหนึ่งนะครับ
อืม อืมครับครับ พูดถึงเรื่องของปัญหาเร่งด่วนหรือว่าปัญหาสำคัญของประชาชนตอนนี้ก็คือเรื่องของ ราคาข้าวที่ตกต่ำพิษณุโลกก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่มีชาวนาปลูกข้าวกันเยอะนะฮะมีชาวนาเยอะ ปัญหาเดือดร้อนแค่ไหนในชาวนาพิษณุโลกตอนนี้ครับ
ครับ คืออันที่จริงแล้วเนี่ยข้าวเนี่ยนะครับ ถือว่าวิกฤตที่สุดในรอบ10 ปีนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ในความเห็นของผมเนี่ย
ครับ
ถือว่า ในรอบหลายสิบปีด้วยซ้ำไป
อืม
เพราะว่าต้นทุนทุกอย่างมันสูงขึ้น
อือฮึ
นอกเหนือจากข้าวแล้วเนี่ย พืชผลทางการเกษตรต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดมันสำปะหลังยางพารา
อืม
แล้วก็สินค้าเกษตรแทบทุกชนิดเนี่ยถือว่าอยู่ในภาวะวิกฤต
ครับ
นะครับ
อือฮึ
ข้าวนี่ถือว่าวิกฤตหนักที่สุดเพราะว่าเป็น
อืม
คนส่วนใหญ่ของประเทศแล้วก็เป็นสินค้าเกษตรอันดับต้นๆของประเทศใน
ครับ อืม
เงินสร้างงานแล้วก็สร้างรายได้ให้กับพี่น้อง
ครับ
เกษตรกรทั่วประเทศนะครับ
อืมครับในพิษณุโลกเนี่ย มีการทำนาสักคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ของประชากรครับ
ที่ทำนาก็ประมาณ 50-60% ที่ทำนา
อืม อือฮึอืม
ที่เหลือก็จะ
ครับ
ที่ทำไร่นะครับแล้วก็ทำสวน
อือฮึ
แล้วก็จะมีธุรกิจอุตสาหกรรม
อืม
แล้วก็ธุรกิจการท่องเที่ยวบ้างซึ่งถือว่ายังน้อยอยู่
อืม ครับครับ
แต่ว่า เนี่ยยังทำไร่ทำนากันอยู่โดยเฉพาะชาวนาถือว่าเป็นคนส่วนใหญ่ของพิษณุโลกเช่นเดียวกับหลายๆจังหวัดใน
อืม อืม
ลุ่มเจ้าพระยาครับผม
อืมครับ
แล้วก็ในลุ่มปิงวังยมน่านนะครับ
อือฮึ ทีนี้ ปัญหาที่ทำให้ราคาข้าวในปีนี้ตกต่ำมากที่สุดในรอบ10ปีเนี่ยเป็นเพราะอะไรครับมีคนออกมาพูดนะฮะแม้แต่อดีตสส พิษณุโลกคนหนึ่งก็ออกมาพูดบอกว่าเป็นเพราะว่านายทุนและกลุ่มการเมืองฝ่ายตรงกันข้ามของสชเนี่ย รวมหัวกันดิสเครดิตรัฐบาลอันนี้เป็นเหตุหลักไหมฮะที่ทำให้ราคาข้าวตก
ผมว่า <coughs> น่าจะเป็นการวิเคราะห์หรือคาดการณ์ที่ผิดแล้วก็อิงการเมืองมากไป
อืม
นี่ผมกราบเรียนกับทางคุณจอมแล้วก็
ครับ
ด้วยนะครับว่า ประเด็นหลักของราคาสินค้าเกษตรโดยเฉพาะข้าวที่มันตกต่ำเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองเลยนะครับ แต่มันเกี่ยวกับบริหารจัดการมันเกี่ยวกับ
อืม
การเมืองการปกครองท
อืม
ี่บ้านเราเนี่ยไม่ใช่ประชาธิปไตย
ครับ
ในมุมมองของผมนะครับผมไม่ได้ณตอนนี้ผมต้องเรียนก่อนว่า
อืม
ตัวผมเองเนี่ยไม่ได้สังกัดพรรคไหน
อืม
และเวลาออกมาจากพรรคเนี่ยจากพรรคประชาธิปัตย์เดิมเนี่ยเกือบ3 ปีแล้วนะครับ
ครับ
ก็ณตอนนี้ก็คือยังไม่ได้สังกัดพรรคไหน
ครับ
แต่ว่ามองแล้วก็ในความเห็นของผมเองเนี่ยเห็นว่า ราคาสินค้าที่มันตกต่ำเนี่ยปัจจัยภายในประเทศก็คือ รัฐบาลทหารหรือรัฐบาลเผด็จการทหารเนี่ย เขาไม่มีประสบการณ์ในการค้าขาย ไม่มีประสบการณ์ในการที่จะมอง กลไกการตลาดอย่างมืออาชีพ
ครับ
แล้วก็การวางแผนวางยุทธศาสตร์ในการบริหารจัดการ สินค้าเกษตรโดยเฉพาะข้าวข้าวโพดแล้วก็มันสำปะหลังเนี่ยอย่างเป็นระบบ
อืม
นะครับ แล้วก็ขาดความเป็นมืออาชีพอันนี้ในส่วนของปัจจัย ภายในประเทศของเรา ส่วนปัจจัยภายนอกประเทศเนี่ยเราต้องยอมรับถ้าเกิดว่ารัฐบาล แล้วก็คนทั่วไปที่ยอมรับในความเป็นจริงเนี่ยนะครับก็คือ สังคมโลกในปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในโลกของประชาธิปไตย เราอยู่ในโลกเสรี
อืม
เรามีองค์กรในระดับโลกไม่ว่าจะเป็นสหประชาชาติEU
อืม
หรือว่าภาคีการค้าต่างๆทั่วโลกเนี่ยนะครับซึ่งเขาจะปฏิเสธรัฐบาลที่ไม่ได้มาจาก ประชาชน
ครับ
รัฐบาลยึดอำนาจมารัฐบาลที่เป็นเผด็จการเนี่ยเขาจะไม่คบค้าสมาคมหรือว่าแซงชั่นหรือบอยคอตเนี่ยนะครับ
อืม
ก็มีผลกระทบจากรอบนอกประเทศซึ่งเป็นจุดหลัก
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ทำให้ ราคาสินค้าเกษตร ของเราเนี่ยตกต่ำเพราะว่า เราไม่สามารถที่จะ อธิบายให้กับชาวโลกได้ว่า บ้านเราเนี่ยนะครับเป็นประชาธิปไตย
ครับ
ทั่วโลกจึงแซงชั่นประเทศของเราอันนี้รัฐบาลก็ควรที่จะบอกความจริงกับ
อืม
ประชาชนด้วยอย่างตรงไปตรงมา
ครับ ครับ แต่มีอดีตสสพิษณุโลกที่เป็นอดีต สมาชิกพรรคเดียวกับทางคุณ นครเนี่ยนะฮะบอกว่าแล้วก็เป็นคำพูดเดียวกันกับที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพูดเหมือนกันก็บอกว่าเป็นการรวมหัวกันระหว่างนักการเมืองท้องถิ่นกับเจ้าของโรงสีกับนายทุนทำให้คือกดราคาข้าวจนต่ำมากในรอบ10 ปี อันนี้ฟังแล้วเป็นรู้สึกอย่างไรฮะในฐานะที่เป็นคนในพื้นที่และรู้ว่าปัญหาของราคาข้าวจริงๆที่มันตกมันมาจากเพราะอะไร
ผมว่าเป็นการเบี่ยงประเด็นเพื่อที่จะโยนความผิดให้กับพรรคการเมืองและก็นักการเมืองมากกว่า
อืม
นะครับ รัฐบาลควรที่จะยอมรับแล้วก็ยืดอกยอมรับอย่างตรงไปตรงมาแบบลูกผู้ชายเลยว่าการบริหารของรัฐบาลเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวเพ
อืม ครับ
ราะอะไร
อือฮึ
จากการบริหารของรัฐบาลซึ่งเขาก็ต่อเนื่องมาเกือบเข้าสู่ปีที่3และเกือบ3ปีเต็มอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น เขาไม่มีเหตุผลที่จะไปผลักความผิด ให้กับ
อืม
คนอื่นหรือรัฐบาลที่เขายึดอำนาจมาหรือว่ารัฐบาลก่อนๆแต่ว่าเขาที่จะยอมรับความจริงว่าความล้มเหลวที่มันเกิดขึ้น
ครับ
การบริหารจัดการของรัฐบาลขาดแผนในการรองรับอย่างไร
อือฮึ
ขาดแนวนโยบายแล้วก็ยุทธศาสตร์ในการที่จะ รองรับสินค้าเกษตรที่จะออกมาในแต่ละฤดูในแต่ละปีในแต่ละช่วงฤดูอย่างไร แล้วก็ขาด การบริหารหรือว่าวิสัยทัศน์ในการที่จะ เชื่อมประสาน กับโลกทางการค้าแบบเสรีเนี่ยอย่างไร ไม่ควรที่จะทุกสิ่งทุกอย่างก็มาผลักความผิดผลักความไม่ดีต่างๆให้กับ พรรคการเมืองหรือ ว่านักการเมืองเท่านั้นซึ่งผมว่ามันไม่แฟร์กับรัฐบาลก่อนๆที่เขาไม่มีโอกาสได้มาตอบโต้นะครับ
อืมครับครับ ถ้าจะฟังอีกเหตุผลหนึ่งที่พลเอกประยุทธ์บอกก็บอกว่าเป็นเพราะว่าราคาข้าวในตลาดโลกก็ตก ข้าวค้างสต็อกที่ทำกันไว้ในโครงการรับจำนำข้าวก็เยอะ ถ้าปล่อยออกมาก็ทำให้ราคาตกอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ยังคงมีข้อเท็จจริงอยู่ด้วยไหมฮะหรือสุดท้ายมันก็มาตกอยู่ที่เรื่องของการบริหารจัดการของความเป็นรัฐบาลคสชมากกว่า
ผมเรียนเลยนะครับว่า รัฐบาลเนี่ยไม่มีความชอบธรรมใดๆแล้วที่จะผลักภาระหรือความรับผิดไปให้กับรัฐบาลก่อนเพราะว่าท่านต่อเนื่องกันมาเข้าสู่ปีที่3แล้ว
อือฮึ อืม
นะ มันเป็นความล้มเหลว <coughs> แล้วก็มันเป็นความบกพร่องผิดพลาดในการบริหารจัดการแล้วก็การบริหารที่ขาดวิสัยทัศน์
ครับ
ขาดมาตรหรือแผนหรือแนวนโยบายในการรองรับ
อือฮึ
ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำที่จะกระจายสินค้าไปสู่ตลาดโลกอย่างเสรีอันนั้นรัฐบาลควรที่จะยอมรับความจริง
อืม อืม
ดีกว่าที่จะโยนความผิดไปให้กับคนอื่นโดยที่ว่าเขาไม่ได้มีโอกาสตอบโต้นะครับ
อืมอืมครับทีนี้ถ้ามาดูในแง่ของชาวนาในพิษณุโลกเองเนี่ย ซึ่งก็เป็นคำถามใหญ่เหมือนกันนะฮะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วจังหวัดพิษณุโลกหรือชาวนาจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเขาได้รับความ เดือดร้อนแค่ไหนอย่างไรและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะคือแน่นอนมีความเดือดร้อนแน่ๆแต่ว่าถ้าดูจากการเคลื่อนไหวของอดีตสสในพิษณุโลกคนหนึ่งเนี่ยที่ออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวมองว่ารัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย ไม่ได้สร้างประโยชน์กับเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวให้กับชาวนาได้อย่างแท้จริงเป็นโครงการที่ทำให้ ชาวนาได้รับความเดือดร้อนมีการทุจริตกันอย่างมโหฬารทีนี้ถ้าถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยชาวนาในพิษณุโลกเนี่ยไม่พอใจ หรือว่าไม่ได้ประโยชน์จริงๆจากโครงการรับจำนำข้าวของคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็ไม่พอใจโครงการนี้เหมือนอย่างที่คุณหมอวรงค์ ไม่พอใจหรือเปล่าฮะ
ผมเรียนเลยนะครับ
อือฮึ
ผมอยู่กับชาวไร่ชาวนา ทุกสัปดาห์นะครับสัปดาห์1
อืม
2 3 วัน 5 วันเต็ม
อืม
ผมคลุกคลีอยู่กับพี่น้องเกษตรกร แล้วก็ประชาชนในพิษณุโลกเนี่ยนะครับ
อืม อืม
บ่อยมาก
อืม
แล้วก็ทุกสัปดาห์เนี่ยผมจะไปพบกลุ่มเกษตรกรชาวไร่ชาวนาชาวสวน สัปดาห์หนึ่งเนี่ยหลายร้อยคนนะครับ
ครับ
เพราะแกนนำกลุ่มเกษตรกรต่างๆแล้วก็สมาคมชาวนาอะไรต่างๆ
อืม เขาสะท้อนปัญหาอย่างไรฮะครับ
ผม ต
ทั้งเรื่องของ
อบ
จำนำข้าวทั้งปัญหาราคาข้าวที่ตกอยู่ตอนนี้
เลย ตอบแทนประชาชนเลยว่า ประชาชนชอบนโยบายจำนำข้าวของรัฐบาล คุณยิ่งลักษณ์
ครับ
เพราะว่าเป็นการให้ราคาที่ค่อนข้างดีและก็สูง
อืมอืม
แล้วก็ชาวนาเองก็สัมผัสได้ว่า ในช่วงที่รัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยใช้นโยบายจำนำข้าวเนี่ยชาวนาส่วนใหญ่ไม่เฉพาะแต่ชาวพิษณุโลกนะครับ ลืมตาอ้าปากได้แล้วก็มีอยู่มีกินมีฐานะที่ดีขึ้น
อืม อืม
แล้วก็กระบวนการ อันนี้ผมให้ความเป็นธรรม
อืม
ผมก็ไม่ได้เชียร์คุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่ได้หักล้างฝ่ายตรงข้ามแต่ว่าผมจะพูดถึงความจริงล้วนๆนะครับที่ผมเองได้สัมผัสมา
อืม อืม
ก็คือนโยบายจำนำข้าวเนี่ย มีข้อดีก็คือท่าน ให้ราคาไว้ค่อนข้างสูง
อืม
นะครับจะชี้นำตลาด แล้วก็เวลารัฐบาล ของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจ่ายเงินไป วิธีการจ่ายเงินไม่ได้ว่าโอนเงินผ่านรัฐบาลนะฮะก็คือจากธนาคารเนี่ย
เข้าบัญชี
โอนไป ของชาวนาโดยตรง
ชาวบ้านชาวนาครับ
เขามัน ผมก็มั่นใจว่ากระบวนการในชั้นเนี้ยไม่มีการทุจริต
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าพอข้าวไปอยู่ในมือของรัฐบาลแล้วอยู่ในการกำกับของรัฐบาลแล้วจะมีการทุจริตอย่างไรหรือไม่ ถ้าเกิดว่ามีการทุจริต นะครับก็ควรที่จะเอาผิดเฉพาะรายบุคคล หรือว่าใครที่เกี่ยวข้องก็เอาผิดไปเลยอันนั้นเอาไปประหารเลยผมไม่ได้ว่า
อืม ครับ
จัดการโดยมาตรทางกฎหมายแต่จะต้องเป็นธรรมนะครับให้เขาได้มีโอกาสพิสูจน์ให้เขาได้มีโอกาสชี้แจงให้เขาได้มีโอกาสแสดงเหตุผล
อืม
อย่างยุติธรรม
อืม
ใครผิดว่ากันไปตามผิดเลยเราไม่ได้ปกป้องคนผิด
ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดว่า เขาไม่ได้ผิด หรือว่าเขามีข้อเท็จจริงที่สามารถที่จะพิสูจน์ถึงความบริสุทธิ์ แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้อง ก็ควรที่จะให้ความเป็นธรรมกับเขาไม่ว่าจะเป็นนายกไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีหรือว่าข้าราชการฝ่ายประจำเนี่ยอย่างเป็นธรรมนะครับ
อืม
แต่สิ่งที่ผมเองเนี่ยอยากจะพูดแทนพี่น้อง เกษตรกรก็คือนโยบายเนี่ยเป็นนโยบายที่ดี ผมเองเมื่อสักครู่เนี่ยคุณจอมได้พูดถึงท่านคุณหมอวรงค์ ผมเนี่ย ด้วยความที่อยู่ในพรรคเดียวกันมาผมเนี่ยบอกตรงๆว่าผมเนี่ยเป็นคนชวนคุณหมอวรงค์เนี่ย มาอยู่พรรคประชาธิปัตย์เอง เพราะว่าผมนะครับเป็นสสมาก่อนท่านเนี่ยสมัยหนึ่งผมเป็นมาตั้งปี 4พอคุณหมอวรงค์เนี่ยตอนนั้นเนี่ยท่านอยู่ในสังกัดของพรรคไทยรักไทย
อืม
แต่เนื่องจากว่าผู้สมัครของอดีตสสของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยท่านหนึ่งที่พิษณุโลกเนี่ยย้ายไปอยู่ไทยรักไทยในขณะนั้น
ครับ
ผมก็ไป เรียนเชิญคุณหมอเนี่ยเข้ามา ร่วมงานทางการเมืองกับพรรคประชาธิปัตย์ตั้งแต่ปี
อืม
2547 2548 ผมเองในฐานะคนที่สนิทคุ้นเคยกันเนี่ยผมก็บอกว่านโยบาย
ครับ
อันไหนถ้าชาวไร่ชาวนาเกษตรกรคนส่วนใหญ่ของประเทศซึ่งยังยากจนยังลำบากอยู่เนี่ยได้ประโยชน์ ก็อย่าไปโจมตีเขาได้ไหม อันไหนที่มันเป็นประโยชน์กับเกษตรกรเนี่ย ส่งเสริมต่อไปเลย ไม่ต้องไปขัดขวาง แต่ถ้าเกิดว่าใครทุจริต ใครคอร์รัปชันใครแสวงหาผลประโยชน์โดยไม่ชอบ เราตีกันเต็มที่เลยถล่มกันให้เต็มที่เลยใส่กันไปโดยไม่ต้องกลัวเพราะเราต้องยึดถือประโยชน์ของประชาชน
ครับ
ประโยชน์ของเกษตรกรแล้วก็พี่น้องคนไทยเนี่ยเป็นอันดับที่หนึ่ง ส่วนทางการเมืองนั้นแข่งกันทำความดีไม่เป็นไร ทำความดีแล้วเกษตรกร ประชาชนคนไทยทั้งประเทศมองเห็น เขาจะเลือกต่อมา
ครับ
แต่ถ้าใครทำความไม่ดี กับ ประชาชนประชาชนเขาฉลาดพอที่จะรู้ว่าอันนี้จริงอันนี้ไม่จริงเขาก็จะปฏิเสธไม่สส
อืม ครับ ครับ
นั้นหรือว่าพรรคการเมืองนั้นมาบริหารต่อ
อืม อืม
อันนี้มันต้องพูดกันอย่างแฟร์ๆแล้วก็เป็นทุกฝ่ายแบบนี้
ครับ ครับ
นะครับ
คุณหมอวรงค์ก็ออกมาบอกว่าเมื่อก่อน คุณนครเองก็ไม่ได้พูดอย่างนี้เนี่ยฮะตอนสมัยประชาธิปัตย์ก็ยังคงไม่เห็นด้วยกับโครงการรับจำนำข้าวแต่ว่าตอนนี้ทำไมถึงดูเหมือนว่ากลับมาสนับสนุนหรือเห็นด้วยกับโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ที่ผ่านมาครับ
เรียนเลยนะครับ ผมไม่เคยตำหนินโยบายจำนำเลย แล้วก็ช่วงหนึ่งนะครับที่พรรคประชาธิปัตย์ได้มีโอกาสมาจัดตั้งรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์
อืม
ใช้นโยบายประกันราคาข้าวราคาสินค้าเกษตรผมเห็นด้วยทั้งสองนโยบายแต่ว่ามันมีจุดอ่อนจุดแข็งเนี่ยต่างกันบ้าง
อืม
นะครับ คือผมเรียนเลยว่าคนอย่างผมเนี่ยนะครับนโยบายอันไหนที่เกิดประโยชน์สูงสุด กับเกษตรกร
อืม
ซึ่งเขาไม่มีโอกาสได้ลืมตาอ้าปากเขาถูกกดทับเขาถูกกดขี่เขาถูก เอารัดเอาเปรียบ อยู่เนี่ยนะครับ ผมจะสนับสนุนทุกนโยบาย
อืม
ถ้ามันเกิดประโยชน์กับเกษตรกรกับชาวไร่ชาว
ไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนเสนอ
ไหนขึ้นมาเนี่ยคุณเสนอนโยบายที่ดีเนี่ยเอามาเลย
อืม
คุณ ทำนโยบายแล้ว ผลประโยชน์สูงสุดเกิดขึ้นกับเกษตรกรเกิดขึ้นกับชาวไร่ชาวนาอย่างแท้จริงเนี่ยคุณทำมาเลยผมพร้อมจะสนับสนุน
อืม
ไม่มีครั้งไหนเลยที่ผมจะไปโจมตีว่าเฮ้ยทำไมไปทำแบบนั้นแบบนี้ ซึ่งข้อมูลที่คุณหมอพูดเนี่ยไม่จริง
อืม
แต่อันที่จริงแล้วเนี่ยผมไม่อยากจะพูดถึงคุณหมอมากนักหรอกนะครับเขา จะว่าไม่ดีเขาจะว่ายังไงเป็นเรื่องของท่าน
อืม
แต่สิ่งที่ผมพูดก็คือพูดว่าประชาชนได้ประโยชน์จากนโยบายอันไหน
อืม
เกษตรกรชาวไร่ชาวนาเนี่ยได้ประโยชน์จาก นโยบายของพรรคการเมืองไหนของรัฐบาลชุดไหนมากที่สุดและมีโอกาสที่จะให้ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวไร่ชาวนาเกษตรกรซึ่งยังเป็นคนด้อยโอกาสยังเป็นคนที่ยังลำบากยากจนอยู่เนี่ยให้เขาได้มีโอกาส
อืม
ได้ลืมตาอ้าปากได้ยืนลุกขึ้น ได้มีความสง่างามแล้วก็ได้มีความภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยที่รับการดูแลแล้วก็มีศักดิ์ศรี
อืม
ผมพอใจแล้วแล้วก็ผมพร้อมที่จะสนับสนุน
อืม ครับครับอันนี้หมายถึงว่ายืนยันว่าก่อนหน้านี้ตอนที่คุณนครอยู่ในสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ก็ยังยืนยันว่าพูดแบบนี้หรือว่ามีท่าทีแบบนี้กับโครงการรับจำนำข้าวใช่ไหมครับ
นะครับ คำเดียว10 ปีก่อนผมพูดยังไงวันนี้ผมก็จะพูดอย่างนั้น
อืม
จุดยืนทางการเมือง20 ปี10 ปีหรือว่ายาวนานแค่ไหนผมก็ยังยืนอยู่ในจุดนี้
อืม
แล้วก็ผมก็จะยืนอยู่ในจุดนี้ตลอดไปครับ
ครับครับทีนี้ถ้าอย่างนั้นมาดูโครงการแก้ปัญหาเรื่องของราคาข้าวตกต่ำของรัฐบาลคสชฮะ คิดว่าเป็นแนวทางที่จะได้ประโยชน์กับประชาชนไหมครับโครงการรับจำนำยุ้งฉางที่ออกมาเนี่ยฮะ
ก็เป็นมาตรการเร่งด่วนที่ควรที่จะทำวันที่จริงควรที่จะทำมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
อืม อืม
แต่ว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับ อายไงรัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยอายที่จะพูดบอกว่า
อืม
รับจำนำข้าว
อืม
เพราะว่าไปยึดทรัพย์ของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ไง
อืม
ไปร่วมกันกับกระบวนการเครือข่ายในการทำลาย นโยบายในการจำนำข้าวของรัฐบาลชุดก่อน
ครับ
ทีนี้ เลยเปลี่ยนอันที่จริงมันก็หลักการเดียวกันเหรอครับ
อืม
รัฐบาลของ นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยเขาก็บอกว่าจำนำข้าว ข้อดีของเขาก็คือ ได้ข้าวมาเป็นสินค้า ใช่ไหมครับ ไม่ได้จ่ายเงินไปฟรีแต่ว่าราคามันอาจจะสูงกว่ากลไกตลาดบ้าง ก็เป็นเรื่องปกติในการที่รัฐบาลมีนโยบายแล้วก็จะมาบอกว่ากำไรขาดทุนน่ะมันไม่ได้นโยบายของรัฐเนี่ยนะครับจะไปบอกว่านโยบายอันเนี้ย ขาดทุน ผู้ที่ออกนโยบายผู้ที่บริหารจะต้องรับผิดชอบเนี่ยผมว่าคงไม่มีประเทศไหนในโลกนะครับไม่งั้นทุกรัฐบาลทั้งไทยแล้วก็ทั้งต่างประเทศเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบหมดดิ
อืม
ผมถามย้อนกลับว่ามีรัฐบาลเนี่ยนะครับออกเงินในการสร้างถนนซูเปอร์ไฮเวย์
ครับ
ออกเงินในการสร้างสนามบินออกเงินในการสร้างท่าเรือออกเงินในการสร้างสาธารณูปโภคต่างๆให้กับประเทศเนี่ยจะไปคำนวณ ว่าจะต้อง ขาดทุนแล้วผู้บริหารหรือนายกรัฐมนตรีหรือว่ารัฐบาลเนี่ยต้องมารับผิดชอบเอาเงินส่วนตัวเนี่ยไปชดใช้ให้กับประเทศแบบนั้น ผมว่ามันคงไม่มีประเทศไหนในโลกที่เขาทำแบบนี้นะครับ
อืม
ก็คงมีในประเทศเราซึ่งผมเองเนี่ยในฐานะที่เป็นนักกฎหมายด้วยก็รู้สึก ส่วนตัวว่ามันไม่ยุติธรรมแล้วก็มันไม่ถูกต้องตามหลักสากล
อืม อืม
นะครับ
ครับครับคิดว่าจริงๆถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยโครงการรับจำนำยุ้งฉางกับโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยมันก็คือวิธีการเดียวกันไหมฮะมันต่างกันยังไงฮะ
มันก็ วิธีการเดียวกันแต่อาจจะเรียกชื่ออื่น
ต่างกันที่ชื่อ
เพื่อ ซับซ้อนกับนโยบาย ที่เขาเพิ่งไปทำลายกันมาประมาณนี้ครับ
ครับ อืมอืม
หลักการมันก็อันเดียวกัน
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ารัฐบาลมาพูดความจริงเลย
อืม
บอกว่า รัฐบาลใช้วิธีการแบบเดิมเนี่ยไปไม่ไหวแล้ว
อืม
รัฐบาลจำเป็นที่จะต้องเอานโยบาย ของรัฐบาลชุดเดิมเนี่ยมาลอกเลียนแบบหรือว่ามาปรับ
อืม
เพื่อให้มันสอดคล้องแบบนั้นมันจะดูแมนมากกว่า
อืม
ใจผมเองเนี่ยนะเห็นว่า
<chuckles> ครับ
<coughs> นโยบายอันไหนก็แล้วแต่ แม้กระทั่งรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เนี่ย ในเมื่อคุณเป็นรัฐาธิปัตย์ คุณทำไปเถอะถ้า ประโยชน์จะเกิดขึ้นกับเกษตรกรชาวไร่ชาวนา
อืม อืม
เพราะตอนนี้ คุณจอมทราบไหมครับ ชาวนาที่ผมได้สัมผัสอยู่ แทบจะทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์เนี่ยนะครับ เขาจะตายกันแล้ว
อืม
ชาวนา ยังไม่พอมันสำปะหลังหนักกว่านั้นนะครับ
อืม
มันสำปะหลังเนี่ย แต่เดิมเนี่ยนะครับ แต่เดิมเนี่ยมันหัวมันสด กิโลละบาท50ถึง2บาท
ครับ
ตอนนี้คุณจอมทราบไหมว่าเหลือ75ถึง80สตางค์กิโลละไม่ถึง 1บาท
อืม อืมครับ
ข้าวโพด หนักกว่าราคามันย้อนยุคไปเมื่อ10 20 ปีก่อน
อืม
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตอนนี้นะครับ รัฐบาลแทบจะไม่มีมาตรการใดๆมารองรับเลย
อืม
เหลือกิโลละ3ถึง4บาท
อืม
ชาวนาเนี่ยขายข้าวเนี่ยได้กิโลละ5 บาท 6 บาทข้าวหอมมะลิที่เกรดดีๆจากเดิมที่ขายได้15ถึง20 บาทตอนนี้ เหลือแค่เพียง 7-8 บาท เกษตรกรจะอยู่กันได้ยังไงทั้งๆที่ปุ๋ยก็ไม่ได้ลดลง ยาก็ไม่ได้ลดลง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นค่าครองชีพเนี่ยไม่ได้ลดลง สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับภาวะเศรษฐกิจแบบเนี้ย ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยหรือว่ากำไรที่มันควรที่จะตกไปถึงมือของชาวไร่ชาวนาชาวสวนเนี่ยกลับไปตกอยู่ในกลุ่ม ทุนขนาดใหญ่ ทุนผูกขาดไม่กี่ตระกูลเองนะครับที่ไปจับมือกับรัฐบาลอยู่ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจมาก นะครับ
ครับทีนี้ ถ้าอย่างนั้นฮะ ถ้าก็มองว่าโครงการรับจำนำยุ้งฉางไม่ต่างจากรับจำนำข้าวเนี่ย ในโครงการรับจำนำยุ้งฉางก็จะต้องมีความสูญเสียเกิดขึ้นความเสียหายเกิดขึ้นด้วยเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันในโครงการรับจำนำข้าวเองก็ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้แต่มันมีความเสียหายเกิดขึ้นในเชิงการเงินหรือการคลังของประเทศอย่างที่คุยกันหรือวิจารณ์กันในโครงการรับจำนำข้าวถ้าอย่างนั้น ถ้าเกิดว่ามีใครขึ้นไปร้องต่อปปชสตงอะไรอีกเนี่ยว่ารัฐบาล คสชเนี่ยจำนำยุ้งฉางเนี่ยก็นำมาซึ่งการใช้เงินที่มันมากเกินไป อะไรแบบเนี้ย ก็ความเสียหายที่เกิดขึ้นก็จะต้องถูกชดเชยเหมือนกับที่ไปเรียกค่าเสียหายหรือเรียกค่าชดเชยจากคุณยิ่งลักษณ์ด้วยหรือเปล่า
คือถ้าเกิดว่ารัฐบาลนี้นะครับ หรือว่ารัฐบาลต่อไปในอนาคตเนี่ยไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลนะครับ
อืม
ถ้าใช้บรรทัดฐานแล้วก็มาตรฐานเดียว กับที่รัฐบาลชุดนี้นะครับ
ครับ
ได้ปฏิบัติต่อ อดีตนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับ
อืม
อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาไม่เลือกปฏิบัติไม่แบ่งสีแบ่งขั้ว แล้วก็ปฏิบัติอย่างยุติธรรมบนบรรทัดฐานเดียวกันเนี่ย
อืม
ต้องไม่ปฏิเสธแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกไอ้จำนำยุ้งฉางเนี่ยมันก็ใช้เงินของรัฐบาลเงินภาษีของประชาชนเนี่ยนะครับไปอุดหนุน
อืม
มันก็ต้องมีส่วนต่างที่จะต้องเป็นความ
ไม่คุ้มค่าอะไรต่างๆอืม
เป็นความขาดทุนด้านงบประมาณ
อืม ใช่ครับ
จากปลายนี้เช่นเดียวกัน
อืม
นี้ถ้าเกิดว่าใช้มาตรฐานเดียวกัน ถ้ามีคนไปร้องต่อปปช.ไปร้องต่อรัฐบาลรัฐบาลก็ต้องยึดทรัพย์ของพวกตนเองด้วยหรือว่าของคนที่ออกคำสั่งด้วยหรือว่าคนที่ปฏิบัติตามนโยบายด้วยถ้าเป็นมาตรฐานเดียวกันมันก็ต้องเป็นแบบนั้น
อืม อืม อืม
เว้นแต่ว่ารัฐบาลจะยอมรับผิดว่าเอ้ย
ครับ
การยึดทรัพย์เนี่ยมันไม่เป็นมาตรฐานสากล
อืม
แม้ว่าจะมีมาตรา 44 ของรัฐธรรมนูญของรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยนะครับ รับรองอยู่รองรับอยู่
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าใช้บรรทัดฐานเดียวกันเนี่ย ก็ปฏิเสธไม่ได้ที่รัฐบาลเนี่ยจะต้อง ย้อนกลับมายึดทรัพย์ของพวกตนเองด้วยนะถ้าเป็นบรรทัดฐานก็เป็นมาตรฐานบนความยุติธรรมที่
ครับ
เป็นบรรทัดฐานเดียวกันนะครับ
อืมครับครับ